สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยไทย LOTTO ทุกท่านนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกผลรางวัลหวยลาวนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผลรางวัลออก หกเก้าสี่ เจ็ดหก ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับ งวดนี้ไม่เข้านะครับ เข้าแค่สองสูตรนะครับ คือชนกันที่ แปดกับเก้านะครับ ผมก็ลืมฟันให้นะครับ ให้ไปวิ่งแปดกับเก้านะครับ ต้องขออภัยนะครับ ก็สูตรนี้จะพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลงอีกคลิปนึงนะครับ เดี๋ยวจะหาสูตรใหม่มาประกบนะครับ เรามาดูสูตรใหม่กันนะครับ เป็นสูตรหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สูตรก็จะเดินมาทั้งหมด สี่งวดนะครับ วิธีคิดนะครับ เราจะใช้ผลรางวัลหวยลาวทั้งหมดหกตัวนะครับ มาคำนวณนะครับ เราจะบวกกันแบบร้อยมาลัยนะครับ ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักพัน ขออภัยนะครับ ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่น หลักพันบวกด้วยหลักร้อย หลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยนะครับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด ใช้หนึ่ง เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ใช้ห้า หนึ่งบวกสี่เป็นห้า แล้วก็หนึ่งบวกห้าเป็นหก ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ นำหกมาบวกกับศูนย์นะครับ ได้หก ผลรางวัลงวดถัดมาออก แปดหกหก แปดแปด นะครับ หกมานะครับ งวดต่อมานะครับ หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง แปดบวกแปดเป็นหก หกบวกหกเป็นสอง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด หกบวกสองเป็นแปด เจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ใช้ห้านะครับ ผลรางวัลออก ห้าหนึ่งสาม สามห้า นะครับ ห้ามานะครับ งวดต่อมานะครับ หกบวกห้าเป็นหนึ่ง สามบวกห้าเป็นแปด หนึ่งบวกสามเป็นสี่ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า แปดบวกสี่เป็นสอง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ใช้หนึ่ง ผลรางวัลออก เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งก็มานะครับ ก็ถัดมานะครับแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าใช้ห้า หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด หนึ่งบวกห้าเป็นหก ห้าบวกแปดเป็นสิบสามใช้สาม แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใช้สี่ สามบวกสี่เป็นเจ็ด ผลรางวัลงวดถัดมาออกหกเก้าสี่เจ็ดหกนะครับ เจ็ดก็มานะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะครับ ผลรางวัลหกตัวนะครับออกหกหนึ่งเจ็ดหกเก้าสี่ เราใช้หกบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใช้สาม เก้าบวกสี่เป็นสิบสามใช้สามนะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้ศูนย์ สามบวกหกเอ้ยสามบวกสามเป็นหกนะครับใช้หก ทำทั้งสองตัวมาบวกกันนะครับศูนย์บวกหก เท่ากับหกนะครับ จำงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อคอหกสี่นะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแนวทางนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ถูกผิดว่ากันไปตามสูตรนะครับ ก็เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับคือเลขหกนะครับประจำงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เราไปต่อกันที่อีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นสูตรสองตัวนะครับจับคู่นะครับ สูตรระยะสั้นนะครับ สูตรจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก หนึ่งศูนย์แปดแปดหกหกนะครับ หรือ แปดหกหกแปดแปดนะครับ เราจะใช้ผลรางวัลทั้งหมดหกตัวมาในคำนวณนะครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักแสน หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับบวกได้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกศูนย์เป็นสองนะครับเราได้สองบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นสามครับได้สองกับสาม สูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันสามครั้งนะครับ แปดสามยี่สิบสี่เราใช้สี่นะครับ หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก จับคู่นะครับ สองห้า สองหก สามห้า สามหก รางวัลงวดถัดมาออกห้าหนึ่งสาม สามห้านะครับ เราได้ชุดสามห้านะครับ สองเก้า หก สาม สองหนึ่ง สองบวกห้าเป็นเจ็ดนะครับเราได้เจ็ดกับแปด หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบได้ศูนย์กับหนึ่ง จับคู่นะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ผลรางวัลออกเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ข้อที่เจ็ดหนึ่งนะครับ งวดถัดมานะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามได้สามสี่นะครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดได้แปดกับเก้า จับคู่นะครับ สามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้า ผลรางวัลงวดถัดมาออก หกเก้าสี่ เจ็ดหกนะครับ เข้าชุดสี่เก้านะครับ มาดูงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ หกบวกกันสองครั้งได้สิบสองนะครับเราใช้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับได้สามกับสี่ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ ได้แปดกับเก้านะครับได้เลขตัวเดียวเลยนะครับตัวเดียวกับชุดก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ สามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้านะครับ จับคู่กับเลขเด่นตัวเดียวนะครับ คือเลขหก เราก็จะได้ หก สามแปด หก สามเก้า หก สี่แปด หก สี่เก้า แล้วก็ หกสามหกสี่ หกแปดหกเก้านะครับ ก็ นี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ทางช่องของเรามีหน้าที่นำเสนอสูตรที่เดินนะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็อันนี้เป็นแค่ อี พี แรกนะครับเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่ง อี พี นะครับสำหรับชุด เลข เด่นสามตัวนะครับ แล้วก็เลขเด่น เลขวิ่งสองตัวเพิ่มอีกสองสูตรนะครับ ก็คลิปหน้าจะนำเสนอสูตรวิ่งสองตัวสามสูตร แล้วก็เด่นบนสามตัวหนึ่งสูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ